เอาเว้ยแมนยูนำแล้วเว้ยจากแรชฟอร์ดเว้ย โอ้บอกแล้วว่าได้ เรียบร้อยครับจบเกม 4-0 พูนสวัสดิ์สาแก่ใจ เด็กผีเขานะฮะโอ้พี่ตีไทยไว้เท่าไหร่นะพี่ตีไทยไว้เท่าไหร่นะ 4-1 โอ้วันนี้ clean sheet นะวันนี้ clean sheet นะ
Clean sheet clean sheet
ทุกคนครับหลังจบเกมครับเจอพี่จอมด้วยพี่จอมเป็นไงบ้างครับ 4-0 พูนสวัสดิ์เกมนี้
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เหมือนถูกหวยนะครับเพราะว่าการมาดูแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเห็นอาจารย์ดูแม่งยิงคนเดียว2ลูกเนี่ย แม่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นไปแทบไม่ได้แต่
ใช่ นี่ครับพี่ชัยกับพี่ฟุกแน่ หน้าตาคุณดูมีความสุขนะ
Four Horsemen ก็ดูไหมป้าเมื่อสมัยก่อนแก๊ง Four Horsemen
เหรอโอ้ 4-0 พูนสวัสดิ์
ครับผม
เป็นไงบ้างแรดฟอร์ดของพี่
โอ้โห ก็ต้องบอกว่ากลับมาเกิดใหม่เฉิดฉายในบทบาทของ เบอร์10ไกลๆเพราะเอาตามตรงอ่ะแต้มคิดไปคิดมาไม่ห่างแล้วนะ
ไม่ห่าง
1ใน 4นี่ผมไปแชมเปี้ยนลีกได้แล้วนะ
นี่คนนี้ ก็จะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินแล้วเขาจะขึ้น top four
ผม บอกพี่ชัยว่าคืนนี้วันนี้เป็นวันพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินของแมนยูไนเต็ด เห็นไหม
เขาจะขึ้น top four
คราวนี้เนี่ยเรามองแชมเปี้ยนลีกแล้วนะ top four แล้วนะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องไปชนะคุณเขาไม่
อ๋อ
มาทำทฤษฎีร่วมอะไรกับคุณหรอก
ไม่ ถ้าพี่ชนะอาร์เซนอลเนี่ยถ้าแมนยูชนะอาร์เซนอลเนี่ยลุ้นแชมป์เลยนะ
เอาแชมเปี้ยนลีกก่อน
อ๋อ
แชมเปี้ยนลีกก่อนแล้วถ้าชนะปุ๊บ วันนั้นนะชนะเมื่อไหร่ปุ๊บผมบอกเลยแมนยูลุ้นแชมป์
ชื้อทุกคนครับมาหลังจากไปดูอาร์เซนอลตบ เวสต์แฮมมาแล้ว 5-2 ผมต่อเนื่องครับผมบอกเลยผมโรคจิตครับแต่ว่าคราวนี้มาเอาใจช่วยเพื่อนบ้านของผมครับแมนเชสเตอร์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วกำลังจะไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตบเอเวอร์ตันบ้างนะเฮ้เน่เน่เน่นี่ครับน้องร่วมทีมของผมครับ น้องใบเฟิร์น
ยังไม่ถึงสนามก็เจิมแล้วทำไมเปลี่ยนเสื้อตอนแรกใส่เสื้ออาร์เซนอลมา
กูโดนแฟนแมนยูจะตบเอาอะดิ <laughs> แฟนแมนยูแม่งมองค้อน พี่ก็เลยใจไม่ถึงพี่ใจไม่ถึงพี่บอกเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวรถยังไม่มาเลยยังโม้ได้อีกนิดหน่อยมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะมาดูถึงที่ก็ต้องมั่นใจ
เมื่อวานถือว่าซ้อมใหญ่แล้ว
ซ้อมอะไร
ก็ซ้อมดูบอลที่อังกฤษไง เมื่อวานถือว่าซ้อมใหญ่แล้ว
อ๋อ นึกว่าซ้อมเชียร์แล้วเมื่อวานซ้อมเชียร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่แซมไง
เมื่อวานคุณเชียร์ทีมอะไร สมน้ำหน้า <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปที่หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดกันบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุยกัน
<laughs> ได้เลยค่ะ
อันนี้ครั้งแรกของคุณนะที่อังกฤษนะ
ใช่ใช่แล้วมาดูว่าจะมีคน ร้องไห้หรือเปล่าล่ะคะ
เอ้ยพี่มาพี่บอกเลยว่าพี่เชียร์เจ้าบ้านทีมไหนนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามาโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งแรกแล้วแบบมันตื้นตันน้ำตาซึม
อ๋อมันแบบเป็นแบบน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ
ใช
อ่ะ
่
เดี๋ยวไปบิวให้น้องร้องไห้เลยดีกว่า <laughs> เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ทุกคนครับแล้วเราก็ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะวันนี้วุ่นวายเล็กน้อยนะครับกว่าจะมาถึงสนามแห่งนี้ได้นี่เป็นไงบ้างพี่ตีโอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับ first time ครับ ยิ้ม
เป็นไง
มีความสุขพี่
ไม่เอานะคุณจะมาร้องไห้แบบปลื้มปิติไม่เอานะ
เฮ้ย ร้องไห้เพราะว่าปื้มปิติก็เอาดิเอาหมด
เอาเหรอ โอเคโอเคโอเควันนี้ มั่นใจไหมพี่
มั่นใจมั่นใจ
คิดว่าสกอร์เป็นเท่าไหร่ดี
4-1
แมนยู
4เอเวอร์ตัน 1จากดาโล
4เอเวอร์ตัน1 4ลูกใครยิงบ้าง
<laughs> สี่ลูกนี่ผมว่าแรดฟอร์ดต้องมา แล้วก็นาดูทำเป็นเล่นไปนาดู
นัดดู
แล้วก็อามัดผม2ลูก นี่ครบแล้ว4
อ่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
แล้วก็ดาโลทำเข้าตัวเองเป็น 4-1
เอ้ย <laughs> ไม่เผื่อโอนาน่าผมเลยเหรอ <laughs> ผมบรรยากาศนอกสนามเป็นไงบ้างพี่
สุดยอดตื่นเต้นมากเลยคึกคักกันน่ะเขาร้องเพลงอะไร
เหรอ มันคึกคักมากเลยนะ
เราร้องไม่เป็นไงไม่งั้นก็ไปแจมกับเขาแล้ว
<laughs> และที่สำคัญเหมือน โอลด์แทรฟฟอร์ดประมาณ 7-8 หมื่นคนถูกไหม
ใช่
คนไทยประมาณสัก 40,000 คน
จะได้ข่าวมาว่าอย่างนั้นตะโกนด่าเต็มเลย
อุ้ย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  อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในสนามกันที่นั่งวันนี้ของพวกเราชิดขอบสนามเลย
ติดเลยหวังว่าเขานักเตะเขาจะมาเฮตรงเรา
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน อยากเห็นพี่ตีออกกล้อง คนครับมาแล้วครับอยู่ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดข้างในแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในพร้อมๆกันครับ นี่ครับ โรงละครแห่งความฝันครับนี่ สนามนี้นี่เก่าแก่คลาสสิก ดูอยู่ที่บ้านมาหลายปีครับมาตอนสมัยหนุ่มๆเลยเพิ่งจะมาโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งแรกครับ แล้วก็ UK Ticket Finder คนดีคนเดิมจัดที่นั่งดีๆให้อีกแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามัน ใกล้ชิดแค่ไหนนะของผม แถวที่26ลองดูนี้ เกมจะเริ่มแล้วนะครับบรรยากาศโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ต้องเชียร์ทีมเยือนนะครับฝั่งนี้ทีมเยือน โอ้บรรยากาศโคตรสุดๆไปเลย ฝั่งตรงกันข้ามนี่เป็นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสแตนนะครับ โอ้เดี๋ยวนักเตะจะออกมาจากทางนู้นนะครับ
Manchester United.
มาแล้ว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  โอ้ โหบรรยากาศโคตร โคตรของโคตรของโคตรดีเลยครับ คือสนามเนี่ยมันใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากขนาดแบบ เกินไปอะไรอย่างเงี้ย ใหญ่กำลังดีอ่ะ ทุกคนครับพาทุกคนมาโรงละครแห่งความฝันครับ นี่คือโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ผมอยากเห็นแล้วมีอันนึงอยากจะให้ทุกคนดูครับ นี่คือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสแควร์นะครับอเล็กซ์เฟอร์กูสัน 26 ปีนะครับ แล้วก็สร้างสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ นี่ครับแชมป์มากมายครับ ที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสร้างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมว่า ดูแล้วมันก็ค่อนข้างน่ารักดีนะครับ นี่ครับ โค้ชผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขานะครับ มุมน่ารักน่ารักนะครับเอามาฝากกันนะครับ หาโดนบุกต่อเนื่องครับ แต่ไม่มีอะไร โอนาน่าก็สบายโอ้ เอาเว้ยแมนยูนำแล้วเว้ยจากแรชฟอร์ดเว้ย เย้ 2-0 ขวัญใจวัยหนุ่มครับอังเดรโอนาน่าครับกับการป้องกันลูกเตะมุมครับ ไม่ต้องทำอะไรลูกนี้ชิวๆโอนาน่า ฟรีคิกของแมนยูครับบรูโน่จะเป็นคนเล่นครับ เหลืออะไรบ้าง
The whole time.
ครึ่งแรกครับแมนยูนำไป 2-0 ครับมาแคทแรชฟอร์ดเปิดลูกแรกนะฮะโอ้โหลูกสองใครเซิร์กซีป่ะพี่
ใช่
เซิร์กซี
เหมือนที่ผมพูดเลยไหม แรชฟอร์ดเซ็กซี่และเดี๋ยวอามัดอีก2ลูก
โอ้โห เมื่อกี้อามัด
<laughs>
assist ไปแล้ว
ใช่
โอ้โหถือว่าเป็นครึ่งแรกที่มันมากนะแต่ว่าจริงๆผมว่าแมนเกมแมนยูอาจจะดูสมกึกสมกักหน่อยนะ
ใช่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 
อาจจะไม่ได้ดูประติดประต่อมาก
ใช้จังหวะฉาบฉวยเหมือนเดิม
แต่ว่าฉาบฉวยแล้วดี
การขึ้นเกมการขึ้นเกมยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่
ลูก 2-0 นี่เห็นเลยแบบ
ครับครับ
ได้ประตูแน่นอน
ปึ๊บปั๊บปึ๊บ
นะแล้วก็ได้จริงด้วย
คือการเขาทำแบบมีระบบ
อ่ะนี่ น้องคนข้างหลังผมนี่เขากรี๊ดมากเขาบอกว่าเขามาดูแรชฟอร์ดยิงโดยเฉพาะแล้วได้เห็นแล้วนะโอ้วันนี้น่าจะ happy มีความสุขแหละเดี๋ยวดูอีก 45 นาทีครึ่งหลังกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้บอกแล้วว่าได้ โอ้ ครับบอลตายเรียบร้อยครับถึงเวลาเปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาแม็กไพ การแมนยูครับตบมือให้กับอาจารย์ยังครับ นี่ครับเด็กเก่าครับ กลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแฟนๆก็ยังรักอยู่ครับดูเปลี่ยน แฟนเอเวอร์ตันครับกลับบ้านไปแล้ว โดนไป 4-0 ครับ โอ้ อยู่ใกล้ๆกันครับเมืองแมนเชสเตอร์กับเมืองลิเวอร์พูล ตอนมาเมื่อกี้ยังเสียงดังกันอยู่เลยครับ บรรยากาศจบเกมครับแมนยูชนะ 4-0 โอ้แล้วแฟนๆร้องเพลงเลยไง 4-0 พูนสวัสดิ์โอ้ ไม่อยากจะคุย แม่พี่นี่ดูสนามไหนเชียร์ทีมไหนที่อังกฤษนี่3 แต้มทุกครั้ง เฮ้ยมีความสุขเว้ย เตะจับไม้จับมือกันครับ เรียบร้อยครับจบเกม 4-0 พูนสวัสดิ์สาแก่ใจ เด็กผีเขานะฮะโอ้พี่ตีไทยไว้เท่าไหร่นะพี่ตีไทยไว้เท่าไหร่นะ 4-1 โอ้วันนี้ clean sheet นะวันนี้ clean sheet นะ
Clean sheet clean sheet
โอ้โห แรดฟอร์ดยิงไป 2ลูก
ดาโลไม่ค่อยทำพิษเท่าไหร่
อะไรนะ
ดาโลไม่ค่อยทำพิษเท่าไหร่ครับวันนี้
อ๋อ ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอ้
มีช่วงตอนแรกๆที่มันสไลด์ตรงเนี้ยแล้วส่งบอลไปให้เขาอ่ะ
เป็นไงบ้างพี่ประสบการณ์ดูบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งแรก
โอ้สุดยอด ได้ดูแบบที่แบบใกล้มากแบบไอ้เหี้ยแถวที่3จากสนามอ่ะ
โหมันโคตรใกล้เลยนะ
จริง
ผมแบบ อินตามไปด้วยเลยแบบ happy บรรยากาศมันดีมากเลยนะ
ใช่ ดีดีไว้ดีสุดๆ
เป็นไงบ้างใบเฟิร์นได้ดูลูกรัก
ไปเลย เดินลงมาแบบว่าแรชฟอร์ดยิงพอดี แล้วก็ยืนถ่ายแต่เดินยังไม่ถึงที่นั่งตัวเองหันไปเขาทำหน้าอย่างเงี้ย แบบเดินออกไปได้ไหมบังกูหมดแล้ว
สาแก่ใจไหม
สาแก่ใจแล้วเสียดายไม่ได้แฮตทริกแย่งกันไงไอ้แบบว่าตอนนั้นมีน้ำใจเซิร์กซี่ได้ก็ส่งไปให้แรชฟอร์ด
ช่วง แล้วแรชฟอร์ดก็ยิงไปไหนก็ไม่รู้
แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้มาทั้งคู่นั่นแหละ
มันมีช่วงหนึ่งจะได้จุดโทษแต่ไม่ได้
อ่า
เกือบได้เม็ดที่5แล้ว
ใช่แต่สี่ลูกก็คุ้มแล้วพี่ทายไว้ถูกนี่ใช่ไหม 4-0
โอเคละ 4-0 พูนสวัสดิ์เป็นไงปะโท happy นะ
happy แล้ว
ชอบอะไรมากสุดครับพี่ตีครับเกมนี้
อุ้ยชอบทุกอย่างเลยอะเพราะว่าสกอร์มันก็สาแก่ใจเราไว้มันก็ดีที่นั่งก็ใกล้ชอบทุกอย่าง
แล้วเฟิร์นล่ะเฟิร์นชอบอะไรมากสุด
ชอบที่ได้มาโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งนี้กับพี่เก่งค่ะ
เดี๋ยวเฟิร์นจะมาบ่อยๆเชื่อพี่
สาธุค่ะหาตังค์ก่อนลูกค้าเข้าได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเฟิร์นจะมาบ่อยๆฝากไปตามช่องน้องเฟิร์นด้วยนะครับ ทุกคนครับหลังจบเกมครับเจอพี่จอมด้วยพี่จอมเป็นไงบ้างครับ 4-0 พูนสวัสดิ์เกมนี้
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เหมือนถูกหวยนะครับเพราะว่าการมาดูแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเห็นอาจารย์ดูแม่งยิงคนเดียว2ลูกเนี่ย แม่งเป็นเรื่องที่ไม่ เป็นไปแทบไม่ได้แต่วันนี้ใครมาได้ดูเนี่ยผมบอกให้เลย
ใช่ เป็นบุญตานะ
เป็นบุญตานะถือว่าดวงดีทุกคน
ผมนึกว่าพี่จะบอกว่าการมาของอาโมริมซะแล้ว
นะครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ ค่อยๆก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือเราดูจากการจัดตัวเขายังทดลองอยู่นะก็ยังทดลองหาทีมที่เหมาะสมที่ลงตัวอยู่
3-4-3 ของอาโมริม ครับ
นะครับแล้วก็น่าจะเจอเกมกับ เก่งอ่ะน่าจะเจอเกมนั้นอ่ะ
งั้นวิเคราะห์เกมกับอาร์เซนอลหน่อยเลยแล้วกันเป็นไงฮะ
ก็น่าจะเล่นเกมรับเต็มรูปแบบ
ผมขอแล้วกันนะพี่นะ
ฮะหนึ่งแต้ม
เฮ้ยพี่น้องกันนะพี่
เดี๋ยวดู ไม่ถ้าวันนี้พี่เขาหยุดอ่ะผมให้อ่ะถึงกันนะถึงกันให้
พี่ต้องคิดดูถ้าสมมติว่าพี่เอาหนึ่งเราแชร์กันคนละแต้มเนี่ยพี่เขาเป็นแชมป์นะ พี่เขาเป็นแชมป์นะ
เออจริงว่ะงั้นอ่ะยอมก็ได้
ขอบคุณครับพี่
โอเค
ดิวครับพี่เราดิวเลยนะเราดิวเลยนะ
เอางั้นเหรอ
รักครับพี่ขอบคุณครับ ทุกคนครับผมเจอกับนี่ครับพี่ชัยกับพี่ฟุกแน่ หน้าตาคุณดูมีความสุขนะ
Four Horsemen ก็ดูไหมป้าเมื่อสมัยก่อนแก๊ง Four Horsemen
เหรอโอ้ 4-0 พูนสวัสดิ์
ครับผม
เป็นไงบ้างแรดฟอร์ดของพี่
โอ้โหก็ต้องบอกว่ากลับมาเกิดใหม่เฉิดฉายในบทบาทของ เบอร์10ไกลๆ แบบเบอร์12คนของยุคอโมริมนะ4 3 4 2 1
ใช่ 3-4-2-1 นะฮะแล้วนี่ฮะเซิร์กเซ่
เซิร์กซี่ก็คือผมว่าเขาเล่นได้ในแบบของการเป็นตัวจบอ่ะคือพี่ชัยเป็นคนแชร์เรื่องนี้บอกว่าคือในบทบาทที่ต้องแบบเกรี้ยวกราดแบบโยเคเรส แบบฮอยลุนอะไรเงี้ยไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ
แต่ว่าตัว tap in ดีเลยนะ
เป็นคนป้อนให้แล้วก็ไป tap อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้คืออย่างครึ่งหลังเนี่ยมันจะเห็นบางลูกบางจังหวะที่มันควรจะต้องไปข้างหน้าแล้ว
ครับ
นึกออกป่ะเพราะเราเลยเฮ้ยไปปรากฏว่าพอบอลมาอยู่กับเซิร์กซี่แล้วมันไม่ไปเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบางจังหวะที่มันไม่ใช่อ่ะ
มีดึงนิดนึงมีดึงนิดนึงนะฮะอุ้ยจ่าครับเป็นไงบ้างครับจ่า
หนาวเหลือเกิน สวัสดีครับแฟนๆของน้องเก่งด้วยนะฮะก็ไม่มีอะไรผมมาใน เรื่องของดูบอลบ้านเพื่อนดูเพื่อนเขาทะเลาะกัน
อ๋อเหรอ
ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นคู่ปรับสำคัญของเอเวอร์ตัน ผมก็ต้องเชียร์แมนยูสะใจโคตรสะใจ
แฟนเอเวอร์ตันกลับบ้านก่อนเลยนะ
น่าสงสารอ่ะคือตอนแรกก็ทำห้าวอยู่หรอก
ก็ทำห้าว
แต่กูเห็นตั้งแต่เขี่ยมากูเห็นรูปแบบมันดีกว่าคือต้องชมยูไนเต็ดจริงนะ
เอเวอร์ตันวันนี้ไม่ได้เลย
เฮ้ย คุณกำลังส่งสารบางอย่างไปที่ลอนดอน ไปที่ทีมรักคุณอ่ะคุณอย่าประมาทยูไนเต็ดเวลานี้นะผมบอกเลย
เดี๋ยวอาร์เซนอลจะต้อนรับการมาเยือนของยูไนเต็ด
แล้วคือคุณฟอร์มดีแล้วเขาก็ฟอร์มดีไง
จะเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีผมบอกเลย
ผมบอกเลยงานนี้ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ
ผมขอนะพี่ฟุกผมพูดตรงเมื่อกี้พี่จอมบอกผมว่า เพื่อสกัดไม่ให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์
เนี่ยรู้ป่ะแม่งอยู่ในภาวะลำบากใจเหมือนปีนู้นนี่ แฟนลิเวอร์พูลจะเลือกเชียร์ใครอะไรเงี้ย
ระหว่างซิตี้กับอาร์เซนอล
จะเลือกเชียร์ใครแม่งอยู่ในภาวะนี้เก่งที่ดูดิ
พวกคุณเนี่ยนะต้องอย่าไปหลงกลของพี่จอมเขา
ทำไมล่ะ
มันคือทฤษฎีสมคบคิด
เอ้ยพี่จอมเขาบอกผมแล้วว่าตอนแรกก็จะจับมือกันคนละแต้ม
จับมือคนละแต้ม
แต่ว่าพี่จอมก็คิดว่าเฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวพี่ๆก็เป็นแชมป์
ไม่ได้ว่ะ
พี่ฟุกว่าไงพี่ฟุกว่าไง
เอาตามตรงนะ ลูกพี่กูว่าไงกูว่างั้นอะไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ ไม่ได้เพราะเอาตามตรงอ่ะแต้มคิดไปคิดมาไม่ห่างแล้วนะ
ไม่ห่าง
1 ใน 4นี่ผมไปแชมเปี้ยนลีกได้แล้วนะ
นี่คนนี้ ก็จะพลิกฟ้า
เออ
ผม
คว่ำแผ่นดินแล้วเขาจะขึ้น top four
บอกพี่ชัยว่าคืนนี้วันนี้เป็นวันพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินของแมนยูไนเต็ด
เออ
เห็นไหม
เขาจะขึ้น top four
เออ
คราวนี้เนี่ยเรามองแชมเปี้ยนลีกแล้วนะ top four แล้วนะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องไปชนะคุณเขาไม่
อ๋อ
มาทำทฤษฎีร่วมอะไรกับคุณหรอก
ไม่ ถ้าพี่ชนะอาร์เซนอลเนี่ยถ้าแมนยูชนะอาร์เซนอลเนี่ยลุ้นแชมป์เลยนะ
เอาแชมเปี้ยนลีกก่อน
อ๋อ
แชมเปี้ยนลีกก่อนแล้วถ้าชนะปุ๊บ วันนั้นนะชนะเมื่อไหร่ปุ๊บผมบอกเลยแมนยูลุ้นแชมป์ เฮ้ยเอาคอนเทนต์นะเฮ้ยอย่าทัวร์ลงกูนะ
ชอบไอ้ฟุกตรงนี้เลยวันที่ชนะ 4-0 มันทำอะไรมัน
ทำอะไรก็ได้
ดูมันห้าวหมดเลย
ทำอะไรก็ได้ห้าวหมด
เดี๋ยวคลิปนี้ on ไปแล้วเนี่ยซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเล่นกันเรียบร้อยแล้วพี่คิดว่าลิเวอร์พูลกับซิตี้เป็นไง
เราไม่
ผมไม่ได้มองเลยถ้าผมใส่ใจเกมคู่นั้นผมไม่มาดูคู่นี้หรอกเพราะผมไม่ได้ใส่ใจจะแพ้จะชนะ
ไม่ใส่ใจเลยเหรอ จะยัดเยียดความปราชัยให้เป๊ปต่อไหม
โอ้โหผมบอกว่า สบาย
ช่วยถือ
ผมพูดได้คำเดียวว่าสบายครับ
เออ
ซิตี้โดนแน่นอนครับ
โดนแน่นอน
ผมไม่ได้ใส่ใจเลย
สกอร์เท่าไหร่ดี
ประมาณ 4-0 เท่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
4-0 เลยเหรอ เอ้ยบ้าบอ เขาจะ ไม่ชนะใครมี 6-7 เกมเลยเหรอ
ไม่เสมอผมว่าออกเสมอครับผมดูจากแนวต้านตามที่ผมถนัด
สาธุผมว่าเสมอ
ผมว่าเสมอครับผมว่าเสมอ
ผมก็คิดว่าเสมอ
เสมอไป
ผมว่าดูแนวต้านคือเสมอ
เหมือนกันผมก็คิดว่าเสมอ
ผมก็คิดว่าผมแช่งให้เสมอแล้วครับผมอย่าเรียกว่าคิดเลย
อันนี้เป็นคงจริงเหมือนกันพวกเฮียหวัง
ของจริง
เอาหวังอะ
เอาหวังหมดเลย
หวังอยู่แล้ว
เอาหวังหมดครับผม
ขอบคุณพี่ๆสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับพี่
ครับผมยินดีครับยินดีครับเจอกันเก่ง
บ๊ายบายปูนปูน
บ๊ายบาย
love love ขอบคุณครับอ่ะคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าคอมเมนต์ไว้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ